สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องเราเบิ่งเห็ดนาแหล่
Eh,
ป๊า
Tim,
ดพุ่นน่ะ
ja, Tim hon kommer hit till jul.
พุ่น เบิ่งเห็ดนาแหล่พี่น้อง พุ่นน่ะ
Eh, är det tänkt. Hon ska fira jul nu.
พุ่นน่ะ
Och sen eh, följer väl jag med ner till dem.
เอ้ยพุ่นน่ะเห็ดนาแหล่
Då får det så med jobb. Men vi brukar inte, vi brukar vara typ arbetslösa.
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนาแหล่กับเห็ดเหลียงพุ่นน่ะ
Så det, så så är det planeringen. Och sen blir det väl att jag är som ett sex godkänt.
แม่นไปเบิดละจ้านี่พี่น้องเห็ดนาแหล่ป๊าดละเบิ่งพี่น้องพุ่น น่ะ
Ja, sen kan man jobba som fan och sen kommer hon väl efter sommaren igen antagligen.
พุ่นน่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พุ่น
Ja, det gör hon. Hon var förvånad att det kunde vara så varmt.
เบิ่งมาเก็บเอาเห็ดเหลือง
Jag trodde liksom att hon skulle ta minsta av kängorna.
อันนี้มันเห็ดอีหยังบ่นี่พี่น้องนี่นี่
Nej, så hon är förvånad så hon tycker om
เห็ดหยังบ่นี่ คือเห็ดละโงกบ้านเฮานี่ล่ะ
köket och
อันนี้เห็ด นาแหล่จ้า
så hon,
นี่
hon trivs ju bra, men det är inte det att hon vill bo.
นี่
Alltså nej, hon är inte där.
แกงกินแซ่บตะนายเลยล่ะนี่
Nej. Ja, så hon ska ner nu och hugga sina sockerbetor i
เห็ดอันเหลืองก็ได้หลายอยู่พี่น้อง
nu i september.
แต่ว่าสิเก็บออกบ่บ่เอาเมียกินออกจ้านี่หาแทน
Tre månader.
เป็นเห็ดตายเบี้ย
Sen ska hon ta sockerrören sen i
อันเบิ่ง
december, januari.
เห็ดเผิงหวานจ้ะพุ่นน่ะ
Så, nej, så hon har sitt här nu.
ใหญ่บ่น้อยก็เบิ่งเอาพี่น้อง
Och det är väl rätt så skönt
พุ่น
egentligen.
เห็ดเผิงหวาน
Så, så hon har,
ได้สองดอก
alltså hon har fullt upp där och sen när det är efter sockerrören sen så har hon ju
อืมโอ้นี่ได้ ดอกหนึ่งพี่น้อง
havsbollen och sitt café där nere och, och frukost.
เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่เด้ นี่นี่ นี่
Så där är lite bil för henne också.
นี่
Men det är
อืม
ja.
หาดีๆก็ได้อยู่เด้อพี่น้องคันเฮาหาดีๆนะเบิ่ง
Ja.
เออเป็นภูมิเป็นภูมิอยู่ นี่เบิ่งระเบิ่งพี่น้องคันเฮาพอ
Det är jävligt härligt.
ดอกใหญ่เบิ่งพี่น้องเห็ดมันปูเบิ่งอยากให้พี่น้องเห็นพุ่นน่ะ
Men jag fan ska göra det sen.
เออ
Ja, ja precis. Nej, men det är, det är rätt tänkt.
อื มพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องระเบิ่ง
Ja, det tycker jag också. Det säger jag till morsan också.
พุ่นน่ะ
Bara inte bara en krona
โอ้ยหลายคัก เด้อ
Jag jobbar vad du vill och tjäna så.
หาดีๆเป็นจุ่มเป็นจุ่ม อยู่
Det är ju
ดอกสีเหลืองผู้ลูพี่ลี่อยู่พี่น้องเอ้ย
hemmaresa tre gånger i året då.
อ้าวดูสิขอตนพ่อแม่พี่น้องไปหาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อเวลามีจำกัดจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
Ska ner nu den tionde.
เดี๋ยววันพ่ออีกภูมิใหญ่ๆเราสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า
Ska de ner. Och sen så ska morsan de ner den slutet på september med Ida och Jenny och Tess.